สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพามาดูร้านอะไหล่ที่กม 18 นะครับ
Wow.
ร้านเกมอะไหล่ยนต์นะครับนี่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาแล้วก็สังเกตที่ ตุ๊กตาลมตัวนี้ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าร้านเกมอะไหล่ ขายอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นอะไหล่ฮาร์ดแวร์นะครับผมนี่พวกอะไหล่ฮาร์ดแวร์ประแจนะครับ แล้วก็เครื่องมือช่างต่างๆนะครับเขาก็จะมีรองรับ หลายอย่างนะครับผม ก็น้ำยาแอร์อันนี้เป็นน้ำยาแอร์นะครับน้ำยาแอร์ แล้วก็เป็น อะไหล่รถยนต์ ก็นี่นะครับ ก็จะมีตู้เชื่อมนะเพื่อนๆอะไหล่ฮาร์ดแวร์ก็จะมีตู้เชื่อม หน้ากากเชื่อมนะครับ ชุดเติมน้ำยาแอร์นะครับ ไดร้อนนี่ไดร้อนแบบนี้นะครับ โช้คซิ่งก็มีนะครับแกน 20 มิลแกน 16 มิลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ เอาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเบอร์ 68 นะครับโซนนี้เขาจะใช้กันเยอะมากเลยนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับเบอร์ 140 เบอร์ 90 นะครับไฮดรอลิก
Wow.
วาวารีนนะครับ น้ำมันน้ำยาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ยี่ห้อมาแม็กน้ำมันเกียร์ยี่ห้อเชลนะครับ ก็เรามีผลิตภัณฑ์หลายแบรนด์นะครับ ที่รองรับสำหรับลูกค้านะครับผม ตัวนี้นะครับช่วงนี้กำลังมาแรงเลยครับ ตัวนี้เป็นจาระบีหลอดนะครับเพื่อนๆ ใช้ง่ายไม่เลอะมือนะครับ เมื่อก่อนเราต้องเอากระป๋องอะไรนะ ที่อัดจาระบีใช่ไหมเอามือจับจาระบียัดเข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะเลอะมือใช่ไหมตอนนี้เปิดฝาปุ๊บขันเข้ากระบอกจาระบีใส่ได้เลยอัดได้เลยไม่ต้องเลอะมือเลยนะเพื่อนๆ
Wow.
ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนแคชเชียร์ตรงนี้เป็นโซนโต๊ะแคชเชียร์นะครับ ก็จะมีแคชเชียร์2คนนะครับ เอาไว้รองรับลูกค้านะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในครับ ด้านในนะครับ เราก็จะเก็บสินค้านะครับ เป็นน้ำมันต่างๆนะครับโซนนี้ก็จะเป็นน้ำมัน1ลิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำมัน limited น้ำมันแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ
Wow.
เรามีสต็อกเกือบทุกตัวนะครับ นี่เพื่อนๆมาดูตรงนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็นกองน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับเป็นกองน้ำมันเครื่องรถต่างๆรถกระบะนะครับ จะเป็นกองโซล่ากองน้ำมันเครื่องวีโก้ All New D-Max Revo หรือว่ารถเก๋งเชฟฮอนด้ามาด้านะครับ เราก็มีสต็อก standby ทุกรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านในกันเลยครับ
Wow.
โอเค ไปกันต่อครับเพื่อนๆ ก็โซนด้านในนะครับ ก็อาจจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรา เก็บสต็อกสินค้าเยอะนะครับ เอาไว้สำหรับดูแลลูกค้านะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นสาแหรกนะครับ ตรงนี้เป็นสาแหรกนะครับ สาแหรกรถนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ แล้วก็โซนนี้จะเป็นผ้าเบรกนะครับ ยางเพลากลางนะครับ แล้วก็มีก้ามเบรกหลังนะครับ ซึ่งสินค้าที่เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะครับ มีครอบคลุม รองรับสำหรับอู่ต่างๆ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มท่อยางนะเพื่อนๆท่อยางท่ออากาศนะครับ นี่ครับวันนี้พูดทั้งวันก็น่าจะไม่หมดนะครับ ตามเข้ามาเลยครับ ตรงนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ GSP นะครับ นี่ผลิตภัณฑ์ GSP นะเพื่อนๆ เป็นเพลาขับนะครับ และด้านนี้จะเป็นคันส่งนะครับ คันส่งประกอบชุดสำหรับรถ
Wow.
ช่วงรถประมาณปี0ปี 96 นะครับ ปี 96 ถึง 2005 นะครับ จะใช้ชุดคันส่งชุดนะครับผม เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันครับเพื่อนๆ จะเป็นห้องแหนบนะครับ ตัวนี้ เรียกเป็นห้องแหนบนะครับอ่ะดูตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เราก็จะเก็บโช้คหลาย ๆ รุ่นนะครับ หลาย ๆ รุ่น ตอนนี้ก็จะมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เป็นโช้คแกน 16 มิลบ้าง โช้คญี่ปุ่นบ้าง โช้คติดรถบ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแหนบนะครับ เนี่ยโซนแหนบทั้งหมดเลยนะครับ เรา เก็บสต็อกแหนบนะครับ แหนบบรรทุก แหนบติดรถนะครับ เพื่อนๆ เอาไว้รองรับสำหรับอู่ที่เสริมแหนบ หรือว่าเอาไว้ service รถบรรทุกที่แหนบหักนะครับนี่ครับเราก็จะมีสต็อกทั้ง
Wow.
12 มิล 16 มิล 20 มิลนะครับเพื่อนๆ โอเค เข้ามาดูตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นชุด จานเบรกหลังนะครับ ตรงนี้เป็นจานดัมเบรกหลัง
Wow.
นะครับ รถกระบะทั้งหมดนะครับ แล้วก็รถเก๋งด้วยนะครับ และตรงนี้นะครับ โซนนี้นะครับ จะเป็นจานดิสเบรกหน้านะครับ จานดิสเบรกหน้านะครับ สำหรับรถ รุ่นต่างๆนะครับ รถ เก๋งรถกระบะ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็พาเดินดูรอบร้านนะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2 แน่นอนนะครับ ส่วนพี่ๆคนไหน พี่ๆอู่คนไหนสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้า
Wow.
สอบถามอะไรปรึกษานะครับ สามารถทักแชทหรือว่ากดตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้จบ EP นี้ก่อนนะครับไป